มากับวันนี้ช่างกุญแจเอชินจะมารีวิวการโปรแกรมดอกเพิ่มของ Honda City นะครับปี ยี่สิบสี่ ตัวเทอร์โบนะครับตัวนี้ลูกค้าแจ้งมาว่าเหลือกุญแจดอกเดียวต้องการทำเพิ่มนะครับ เรียกช่างกุญแจชินมาวิ่งมาบริการถึงที่นะครับไม่ต้องยกไม่ต้องลากไม่ต้องจูงไปหาเรานะครับสะดวกสบายนะครับ ตอนนี้เราโปรแกรมเสร็จเราจะทดสอบให้ลูกค้าก่อนนะครับก่อนส่งมอบนะครับตัวเดิมของลูกค้าคือตัวอยู่ขวามือนะครับ ล็อกปลดล็อกอันนี้มันได้อยู่แล้วนะครับมาเราจะทดสอบในเรื่องของ ตัวที่เราโปรแกรมขึ้นนะครับเราจะวางไว้บนหน้ารถเราก่อนนะครับมา ตัวนี้เป็นระบบ Keyless Go นะครับตัวที่เราโปรแกรมขึ้นมาเราจะทดสอบระบบระยะไกลก่อนนะล็อก ปลดล็อกอ่ะเปิดฝาท้ายครับ เด้งขึ้นนะครับทำงานเต็มระบบนะครับ <coughs> ในส่วนของ keyless แล้วครับถือรถถือกุญแจเข้ามาใกล้รถเราแค่แตะตรงนี้นะครับ ปลดล็อกแล้วนะครับถ้าเราจะเข้าเราก็ล้วงได้เลยนะครับ ล้วงตรงนี้นะครับรถเปิดเองแล้วนะครับมาเรามา test start กัน กุญแจอยู่ในกระเป๋านะครับก่อนอื่นเข้ามานะครับเราไม่ต้องทำอะไร นะครับ เหยียบเบรกดูตำแหน่งเกียร์ P นะครับกด ไอ จี on ได้เลย แค่นี้เครื่องยนต์ก็สตาร์ทติดขึ้นมาเราพร้อมนะครับขับรถได้เลยนะครับเข้าเกียร์ไปได้เลยนะครับก็ เป็นอันว่าสมมุติแบบในการโปรแกรมดอกเพิ่มของ Honda City นะครับ สองพันยี่สิบสี่ เป็นที่เรียบร้อยนะครับถ้าลูกค้าท่านใดมีปัญหาเรื่องกุญแจนะครับ ไม่ว่าจะหายจะลืมจะเพิ่มนะครับติดต่อมาหาเราได้ที่ ศูนย์ แปด สาม แปด เก้า เจ็ด แปด เก้า หก สี่ นะครับตามเบอร์ท้ายรถเราได้เลยนะครับเรามีรถ mobile บริการ support ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับเบอร์นี้นะครับ ศูนย์ แปด สาม แปด เก้า เจ็ด แปด เก้า หก สี่ มีเบอร์นี้อุ่นใจนะครับเรามีรถ support ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ กุญแจทุกรุ่นทุกระบบนะครับไม่ต้องเป็นกังวลโทรหาเราได้ทุกขณะทุกเวลาขอบคุณครับ